สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินแปลงสวยสำหรับสร้างบ้านสวน ใกล้ตัวอำเภอสีคิ้ว บนเนื้อที่โฉนด สิบสอง ไร่ สอง งาน สี่สิบเก้า ตารางวา ในพื้นที่ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ สิบสอง ไร่ สอง งาน สี่สิบเก้า ตารางวา อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองรี ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา จะมีหน้ากว้างติดถนนสาธารณะ สองร้อยสี่สิบ เมตร ถนนหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนดินกว้างประมาณ ห้า เมตร ในภายภาคหน้าจะมีการทำเป็นถนนคอนกรีตเข้ามายังบริเวณนี้ด้วย ปัจจุบันถนนคอนกรีตได้ทำมาสิ้นสุดบริเวณหน้าแปลงที่ดินของเราพอดีครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่สูงระดับเดียวกับถนนด้านหน้า ที่ดินจะเป็นที่ไร่ มีไฟฟ้าประปาและมีเพื่อนบ้านพร้อม พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยสี่สิบสอง เมตร เป็นที่สูงไม่มีประวัติน้ำท่วม ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากถนนเข้าเมืองสีคิ้วเพียง เจ็ดร้อย เมตร ห่างจากถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง เส้นสีคิ้วชัยภูมิเข้ามาเพียง แปดร้อย เมตร อยู่ห่างจากจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ช่วงอำเภอสีคิ้วประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอสีคิ้ว ตลาดสดเทศบาลสีคิ้ว และสถานที่ราชการต่างๆ ประจำอำเภอสีคิ้วมาประมาณ ห้า กิโลเมตร อยู่ห่างจากบิ๊กซีสีคิ้ว หก กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลสีคิ้วมาประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพบริเวณแยกต่างระดับสีคิ้ว แปด กิโลเมตร อยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อโตมาเพียง เก้า กิโลเมตร ในกรณีเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครที่ดินแปลงนี้จะอยู่ก่อนถึงตัวเมืองโคราชประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สองร้อยสิบ กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้บนเนื้อที่โฉนด สิบสอง ไร่ สอง งาน สี่สิบเก้า ตารางวา เหมาะสำหรับมาสร้างบ้านสวน ทำสวนผลไม้ ปลูกป่า หรือจะมาจัดล็อกแบ่งขายทำกำไรต่อก็ได้ เนื่องจากที่ดินแปลงนี้อยู่ติดถนนสาธารณะยาวถึง สองร้อยสี่สิบ เมตร และในภายภาคหน้าจะมีการทำเป็นถนนคอนกรีตตลอดเส้นทางบริเวณนี้ด้วยครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ สี่แสน บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้นะครับ และค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันที่โอนคนละครึ่งครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติม ขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินได้ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ เพื่อเกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น คุณภาคินจะพาไปชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ คือที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นไร่อ้อยนะครับ หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเมตรนะครับเป็นถนนดินนะครับ ยาวตามถนนนะครับสองร้อยสี่สิบเมตรนะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองรีนะครับ ตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ดูภาพถ่ายมุมสูงประกอบได้นะครับแนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับ ตามแนวไร่อ้อยบริเวณนี้นะครับไปจนถึง สิ้นสุดบริเวณพุ่มไม้นะครับ ด้านนี้ก็จะไปสิ้นสุดยังบริเวณต้นไม้นะครับที่สูงๆอยู่ด้านหน้านะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเรา ด้านนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับจุดเริ่มต้นแนวเขตที่ดินของเราจะอยู่บริเวณ รถคันสีขาวของเรานะครับจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับมาสิ้นสุดบริเวณนี้พอดีนะครับ ในภายภาคหน้าถนนบริเวณนี้ก็จะทำเป็นถนนคอนกรีตด้วยเช่นเดียวกัน เนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ สองงาน สี่สิบเก้า ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ที่ดินอยู่สูงระดับเดียวกับถนนนะครับ เป็นที่ไร่นะครับสามารถมาสร้างบ้านได้นะครับมีเพื่อนบ้าน อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเรานะครับ ด้านนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามอีกประมาณ สี่หลังนะครับ อยู่ห่างจากจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์มาประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้จะอยู่ห่างจากถนนสี่เลนนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์หนึ่งเส้นสีคิ้วชัยภูมินะครับเข้ามาอีกประมาณ แปดร้อยเมตรนะครับ อยู่ใกล้กับตัวอำเภอสีคิ้วนะครับห่างมาประมาณห้ากิโลเมตรแค่นั้นเอง ด้านหน้ารถคันสีขาวของเรานะครับตรงเข้าไปอีกประมาณเจ็ดสิบสามเมตรนะครับ จะไปยัง จุดสิ้นสุดแนวเขตแปลงที่ดินของเรานะครับหลังจากนั้นก็จะยาวนะครับตามแนวต้นไม้นะครับ ไปจนถึงด้านหลังของพุ่มไม้นะครับ เนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ สอง งาน สี่สิบเก้า ตารางวานะครับเจ้าของที่ดินต้องการขายในราคาไร่ละ สี่แสน บาทนะครับ แปลงนี้สามารถนำมาจัดล็อกแบ่งขายทำกำไรต่อได้นะครับเป็นที่ดิน สำหรับสร้างบ้านสวนนะครับ อยู่ติดถนนสาธารณะนะครับยาวถึงสองร้อยสี่สิบเมตรเลยนะครับ ท่านใดที่ต้องการที่ดินเก็บไว้นะครับสร้างบ้านสวนนะครับทำสวนป่าหรือจะมาจัดล็อกแบ่งขายทำกำไรก็ได้นะครับบริเวณนี้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ